เมนูไข่พระอาทิตย์นะคะ เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็เรียบง่ายนะคะ โดยสูตรของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ท่านเคยทรงประกอบอาหารพระราชทานให้กับสมเด็จพระเทพเสวยนะคะ เมื่อทรงพระเยาว์ค่ะ สมเด็จพระเทพนะคะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานสูตรไข่พระอาทิตย์ให้กับกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะคะ ได้นำสูตรไปตีพิมพ์เผยแพร่ลงในหนังสืออาหารต้นตำรับข้าวหอมมะลิของไทยในครัวนานาชาตินะคะ เพื่อที่จะทำให้ทั่วโลกเนี่ยได้รู้จักข้าวหอมมะลิของไทยค่ะสำหรับที่มาของชื่อไข่พระอาทิตย์นะคะ สมเด็จพระเทพนะคะ เคยทรงอธิบายไว้ว่าเมื่อเราเอากล้องนะคะ ส่องที่พื้นผิวของพระอาทิตย์นะคะ ก็จะมีลายคล้ายเมล็ดข้าวค่ะ เลยเป็นที่มาของการตั้งชื่อนะคะว่าไข่พระอาทิตย์ค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในการเตรียมทำไข่พระอาทิตย์นะคะ ก็จะมีไข่ไก่นะคะ ข้าวหอมมะลิหุงสุก น้ำปลา พริกไทยขาวป่นนะคะ น้ำมันพืชสำหรับทอด และพริกชี้ฟ้าผักชีใช้สำหรับในการตกแต่งค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมส่วนผสมของไข่พระอาทิตย์กันก่อนนะคะ ใน1สูตรก็คือจะตอกไข่ทั้งหมด 4 ฟองนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมของไข่แดงกับไข่ขาวให้เข้ากันดี จากนั้นนะคะก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา พริกไทยขาวป่นนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยนะคะ ก็จะใส่ข้าวหอมมะลินะคะ ควรจะใช้ข้าวที่หุงสุกอุณหภูมิห้องนะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราก็จะเตรียมตั้งกระทะนะคะ ด้วยไฟกลาง จากนั้นใส่น้ำมัน เทส่วนผสมที่เราผสมลงไปได้เลย ลักษณะของไข่พระอาทิตย์นะคะ จะค่อนข้างหนานะคะอันนี้ก็คือไข่พระอาทิตย์ที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมนูไข่พระอาทิตย์นะคะ เป็นสูตรของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เป็นเมนูที่เรียบง่ายก็จริงนะคะ แต่ว่าอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการนะคะ มีรสชาติที่อร่อยทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือวัตถุดิบเนี่ยสามารถหาได้ง่ายตามครัวเรือนค่ะ
ร้อยเรื่องราวของวัฒนธรรมอาหารไทยตามรัชสมัยจากครัวโชติเวชสนใจสมัครเรียนหรืออบรมอาชีพด้านอาหารงานฝีมือและแฟชั่นเสื้อผ้า ผ่าน QR Code Facebook หรือทางเว็บไซต์ สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยแห่งเทคโนโลยีนวัตกรรมและการบูรณาการ